ได้ยินข่าวว่าเป็นมีฟิลเลอร์ปลอมใช้นะครับในท้องตลาดตอนนี้ เดี๋ยวหมอจะแนะนำว่าเราจะดูยังไงนะครับว่าฟิลเลอร์ที่จะฉีดเข้าร่างกายเราเนี่ยเป็นฟิลเลอร์แท้นะครับเดี๋ยวหมอจะอธิบายคร่าวๆก่อนนะ ฟิลเลอร์แต่ละแบรนด์เขาจะมีวิธีการเช็ค ว่าเป็นของแท้เนี่ยต่างกันนิดนึงนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วอาจจะใช้พวก คิว อาร์ code จากมือถือธรรมดาได้เลยของ Hyafilia นะครับของ e w o ที่เป็นของเกาหลี ก็อาจจะต้องใช้ตัวแอป อย่างเช่นพวก Hidden Tag นะครับของตัว Restylane ของสวีเดนก็จะต้องใช้แอปของ Easy Tracker นะครับยกตัวอย่างวิธีการสแกนให้ดูนะครับเราจะเลือกวันนี้เป็นยี่ห้อ Restylane ละกันนะของตัว Restylane จะต้องใช้ตัวของแอป Easy Tracker นะครับหรือว่าแอปนี้นะโอเคอ่ะเดี๋ยวหมอขออนุญาตกดล็อกอินก่อนนะครับทีนี้มันจะขึ้นหน้าสแกนนะครับแล้วก็สแกนกับตรงนี้ได้เลย คิว อาร์ code นะครับ ครับก็มันจะขึ้นว่านำเข้านะครับโดยบริษัทนี้บริษัทนี้นะครับของ Product ของ Restylane Lyft นะครับเป็นกล่องสีฟ้าที่เราเช็คกันนะครับมันก็จะมีเลข serial number นะครับจากบริษัท Galderma นะครับวันหมดอายุแล้วก็เลขล็อตทีนี้เราก็มาเช็คนะครับว่ากล่องอ่ะมีการข้อมูลตรงกันนะครับ อันนี้วันหมดอายุนะครับปีสองหก วันที่สามสิบเดือนสี่นะครับตอนที่ก่อนที่จะฉีดเนี่ยกล่องไม่ได้มีการโดนแกะนะครับซีลยังไม่ขึ้นว่าวอยนะแล้วก็ตัวอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันยังไม่โดนแกะนะครับ